ฮือฮามากค่ะ นัทมีเรียเปิดตัวสามีอั้มอภิชาติ อยู่พรรคไหน เรียกได้ว่าวันเกิดสามีนั้นก็ได้ออกมาอวยพรวันเกิด Happy Birthday รบกวนทำตามนโยบายที่ท่านได้ให้ไว้ด้วยนะคะ รักท่านเสมอ ซึ่งเรียกได้ว่าแฟนคลับเองเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กับโพสต์นี้จำนวนมาก บางก็บอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะพี่อ้ำ วันนี้เป็นวันเกิดของลูกสาวเหมือนกันโดยงานนี้จากภาพที่เปิดเผยให้นั้น เป็นภาพที่สาวนัทเองแซวสามีค่ะ ตั้งชื่อพรรคว่าพักใจไว้ที่เธอ ยี่สิบ กพ.อภิชาติ ชุมนานนท์ พักอะไรไม่สำคัญ เพราะทุกวันพักใจไว้ที่เมีย พักบ้างอะไรบ้าง ถ้าว่างอยู่บ้านกับเมีย แหมเรียกได้ว่าแซวกันน่ารักเชียวเลยค่ะ